สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็มากันในช่วงเช้านะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเซร์จิโอ รามอสครับ แต่เป็นส่วนหนึ่งของการขยายสัญญานะครับ คือปัจจุบันนี้สัญญาของรามอสเนี่ยเหลืออยู่ สอง ปีนะครับ วันนี้สโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยก็จะเสนอสัญญาแบบขยายสัญญาให้นะครับแล้วก็เรื่องราวของลีรอยซาเน่นะครับกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้และบาเยิร์นมิวนิกนะครับยังไม่จบนะครับ เพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับปฏิเสธที่จะให้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยต่อรองราคาได้นะครับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยขอลดราคาในการซื้อลีรอยซาเน่ลงไปนะครับแมนซิตี้ไม่เอาด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับจับตาดูสถานการณ์ของเชลซีให้ดีนะครับสโมสรเชลซีเนี่ยก็เป็นยังไงอะ สนใจดีลของเกอร์สันอีกแล้วนะครับ ก็มีข่าวลือออกมาในวันนี้เหมือนกันว่า จะปิดดีลของคายฮาวเวิร์สให้ได้นะครับ ก็โอ้โห ดีลดีลที่คาราคาซังอยู่ยังตอบโจทย์ไม่ได้ก็คือดีลของทีโมเวอร์เนอร์คือมันยังไม่ได้ official อย่างเป็นทางการอะทีนี้เนี่ยรายละเอียดเชิงลึกมันมีอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในข่าวให้ว่าราคาของทีโมเวอร์เนอร์เนี่ยไปถึงไหนแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้สกู๊ปพิเศษนี้พลาดไม่ได้ครับวันนี้วันที่สิบนะครับ เป็นวันที่ต้องประกาศผล โทษอุทธรณ์บอลยุโรปของแมนซิตี้ ซึ่งแมนซิตี้เนี่ย ใจจดใจจ่อเหมือนกันนะ แต่ผมเชื่อว่าท้ายสุดเนี่ยมันก็มีทางออกที่ดีนะครับ แต่ว่าจะจบแบบไหนอ่ะ มันมีเรื่องของศักดิ์ศรีด้วยนะ มันไม่ธรรมดาตรงที่ว่ายูฟ่าหลังจากนี้ยูฟ่าคุณจะกล่าวหาใครอ่ะ ถ้ายูฟ่าแพ้คดีนะ แมนซิตี้นี่แล้วก็ยักษ์ใหญ่ที่มีเงินอย่างเชลซีและแมนซิตี้ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย โอ้โห คราวนี้แหละ ใครก็จะเอากฎหมายมาฟ้องเขายากเลยนะครับ มันมีประเด็นนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย รวมถึงอาร์แซน เวนเกอร์ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเช้าวันนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ ผมเริ่มต้นด้วยการขยายสัญญาฉบับใหม่ของเซร์จิโอ รามอสนะครับ ก็เป็นข่าวดีของเซร์จิโอ รามอสครับว่าสโมสรเรอัลมาดริดนะครับได้ยื่นข้อเสนอในการขยายสัญญาให้อีกหนึ่งปีนะครับ คือรามอสเหลือสัญญากับมาดริดสองปี สโมสรเรอัลมาดริดเลยเพิ่มให้อีกหนึ่งปีเป็นค่าขยายสัญญานะครับ ก็ตามนี้นะครับ โดยรวมแล้วรามอสจะมีสัญญาอยู่กับเรอัลมาดริดอีกสามปีนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนากันบ้างนะครับวันนี้ข่าวจะไปเร็วๆหน่อยนะครับก็วันนี้ข่าวเยอะมากนะครับก็สโมสรอินเตอร์มิลานนะครับกำลังรอการตัดสินใจของเลาติโรมาร์ติเนสอีกครั้งนะครับหลังจากที่สโมสรบาร์เซโลนานะครับต้องยุติก่อนในการเจรจาดีลของเลาติโรมาร์ติเนสนะครับคือเอาตรงๆเลยว่าสโมสรอินเตอร์มิลานเนี่ยต้นสังกัดต้องการเงินสดครับไม่ต้องการที่จะแลกตัวนักเตะในข่าวก็เสนอไปเสนอมาท้ายสุดนะครับเลาติโรมาร์ติเนสอาจจะไม่มีทางเลือกนะครับก็อาจจะต้องอยู่กับสโมสรอินเตอร์มิลานต่อไปนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับวันนี้เวสลีย์ชไนเดอร์นะครับตำนานของเรอัลมาดริดอีกหนึ่งคนนะครับก็เหมือนออกมาเปิดเผยนะครับว่าเลาติโรมาร์ติเนสเนี่ยควรที่จะย้ายไปอยู่กับสโมสรเรอัลมาดริดได้นะครับก็เนื่องจากเรอัลมาดริดเนี่ยมีความพร้อมและการันตีตำแหน่งกองหน้าตัวจริงให้นั่นเองนะครับแต่ผมเชื่อว่าเนาะการที่เลาติโรเนี่ยทำไมถึงเหมาะกับบาร์เซโลนาเพราะว่ามีเลียโนเลเมสซี่อยู่นั่นเองนะครับก็ทำไมเมสซี่ถึงเป็นเหตุผลในการตัดสินใจก็เป็นเพื่อนร่วมทีมชาติและก็เป็นบุคคลสำคัญของทีมชาติและก็สโมสรนั่นเองนะครับก็ตามนี้นะครับบทสรุปของเลาติโรมาร์ติเนสนะครับยังคงอยู่กับสโมสรอินเตอร์มิลานเหมือนเดิมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรยูเวนตุสกันบ้างนะครับเรื่องราวของยูเวนตุสในวันนี้เนี่ยสนใจเปาโลดิบาล่าครับคือตอนนี้เองเนี่ยมีการคาดการณ์กันไว้นะครับว่าดิบาล่านะครับวัย ยี่สิบหก ปีเนี่ย เขามีดีพอนะครับที่จะไปเล่นให้กับทีมใหญ่อย่างบาร์เซโลนาได้ในอนาคตนะครับตามรายงานนะครับว่าหลังจากนี้นะครับลิโอเนลเมสซี่เนี่ยก็น่าจะสักวันหนึ่งน่าจะถึงเวลาที่จะยุติการลงสนามนะครับก็คือเลิกเล่นนะครับแต่ว่าวันนี้เองเนี่ยถ้าจะหาคนแทนนะครับถ้าเป็นในตำแหน่งการเล่นในในเท้าซ้ายเนี่ยในยุคนี้นะครับก็ต้องพูดถึงเปาโลดิบาล่านั่นเองนะครับฉะนั้น ผมก็จะมาโฟกัสละว่าดิบาล่ากับบาร์เซโลนานะมีความเป็นไปได้หรือไม่นะครับก็ผมใช้คำว่าในนี้ในสื่อบอกไว้เนี่ยมีโอกาสใกล้เคียง กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงนะครับก็ตามนี้นะครับรอให้ดีลมันเกิดขึ้นจริงแล้วค่อยว่ากันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับเรื่องราวของแมนยูในวันนี้น่าจะเป็นข่าวดีของเดนนี่เจมส์นะครับว่า เดนนี่เจมส์นะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยืนยันโดยโซชา จะไม่ปล่อยเดนนี่เจมส์นะครับให้ยืมตัวในฤดูกาลหน้านะครับหลังจากที่ จบฤดูกาลนี้เนี่ยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอาจจะเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ระดับโลกหลายคนไม่ว่าจะเป็นแจ็คกรีลิชนะครับแล้วก็นักเตะกองกลางนะครับที่ตกเป็นข่าวไม่ว่าจะเป็นฮาเวิร์สหรือปีกตัวเก่งอย่างซานโชหน้าเป้าอีกหลายๆคนนะครับแล้วรวมถึงกองหลังด้วยนะครับล่าสุดนะครับโอเลกุน่าโซชาก็มาสยบข่าวลือให้นะครับว่า ตัวของเดนนิสเจมส์จะไม่ถูกปล่อยให้ยืมตัวนะครับก็ชัดเจนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกันนะครับวันนี้นะครับก็เป็นนิตยสารนะครับที่ ซี ไอ อี เอส นะครับซึ่งเป็น เขาเรียกว่าไงอะ หน่วยงานที่ทำการวิจัยนะครับว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับเป็นนักเตะกองกลางที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกในเวลานี้นะครับก็เออ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยย้ายมาอยู่กับ แมนยูในราคาหกสิบเจ็ดล้านปอนด์นะครับมูลค่าเฟอร์นันเดสครับห้าเดือนที่ผ่านมานี้มูลค่าของบรูโน่ เฟอร์นันเดสเพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบสามจุดห้า ล้านปอนด์แล้วครับ นั่นก็หมายความว่าการย้ายการย้ายทีมขั้นต่อไปของบรูโน่ เฟอร์นันเดสถ้าเกิดขึ้นนะครับค่าตัวแตะหนึ่งร้อยล้านปอนด์แน่นอนนี่นะครับการทำธุรกิจเนี่ยแค่เพียงเวลาห้าเดือนนะครับบรูโน่ราคาขึ้นเป็น เก้าสิบสามจุดห้า ล้านปอนด์เป็นกองกลางที่แพงที่สุดของโลกในเวลานี้นะครับแล้วก็อันดับสองก็จะเป็นเมสันเมาส์นะครับเมสันเมาส์ของ เชลซีนะครับมูลค่าค่าตัวอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ตามมาด้วย เฟรงกี้เดยองกองกลางของบาร์เซโลบาร์เซโลนานะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์นะครับฉะนั้นบรูโน่นะครับเป็นกองกลางที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกในเวลานี้นะครับแล้วก็จัดข้อมูลโดย ซี ไอ อี เอส นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับวันนี้หลายๆดีลเนี่ยเกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกันทั้งเข้าและออกนะครับวันนี้นะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็สนใจที่เซ็นสัญญากับอเล็กซ์เทเลสนะครับก็เป็นข่าวมาอย่างยาวนานละผมคงจะไม่พูดรายละเอียดเชิงลึกของเทเลสหรอกนะครับเพียงแต่ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะต้องแข่งขันกับสโมสรเชลซีปารีสแซงต์แชร์แมงเหมือนกันนะครับก็จริงๆแล้วอเล็กซ์เทเลสเนี่ยเป็นนักเตะตัวเก่งมากๆนะครับตามรายงานจากแคลรี่อ่าเดมาชานะครับก็พูดถึงนะครับว่าเป๊ปจะต้องมีการปรับนะครับปรับตำแหน่งอ่าเขาเรียกว่าไงอะนักเตะในทีมหลายตำแหน่งเหมือนกันนะครับเออลืมพูดข่าวดีของแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะครับก็เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับได้แต่งตั้งผู้จัดการทีมผู้ช่วยผู้จัดการทีมคนใหม่แทนมิเคล อาร์เตต้าเรียบร้อยนะครับก็เป็นคนที่เคยร่วมงานสโมสรบาร์เซโลนานะครับเดี๋ยวผมจะทำข่าวแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะนำเสนอรวบทีเดียวไปเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ช่วยผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนซิตี้ด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลีรอยซาเน่นะครับก็เป็นประเด็นที่ผมเกริ่นนำไปไปนะครับว่าลีรอยซาเน่ในวันนี้นะครับก็ แมนซิตี้ปฏิเสธดีลอีกแล้วนะครับคือเอาตรงๆเลยครับมันไม่ควรที่จะมีการลดค่าตัวน้อยกว่านี้แล้วนะครับมูลค่าของลีรอยซาเน่ในตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณหกสิบสองล้านปอนด์นะครับแต่ปรากฏว่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ยื่นข้อเสนอมาแค่สามสิบหกล้านปอนด์นะครับโอ้โหยื่นมาครึ่งเดียวเอง มันไม่ถึงเกินครึ่งไปนิดนึงนะครับก็ถือว่าใช้ไม่ได้นะเป็นผมผมก็ปฏิเสธนะครับก็เป๊ปกาดิโอล่านะครับก็ได้ปฏิเสธเงินสามสิบสอง สามสิบหกล้านปอนด์ของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกไปเรียบร้อยนะครับคือซิตี้ตั้งไว้หกสิบสองล้านปอนด์นะครับก็ตามนี้นะครับยื่นกลับมาใหม่แล้วกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลกันนะครับวันนี้อาร์เซนอลมีอยู่ สี่ห้า ข่าวนะครับเรื่องราวที่หนึ่งของอาร์เซนอลคือสโมสรอาร์เซนอลนะครับสนใจที่เซ็นสัญญากับเทียโกซิวาซึ่งจะเป็นฟรีเอเจนต์ในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับคือตอนนี้เองในการขยายสัญญานักเตะนะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับ สามสิบมิถุนายนเนี่ยจะเป็นวันที่สัญญาของนักเตะหมดทั่วโลกอย่างวันนี้อดัมลาลาน่าเนี่ยต่อสัญญาขยายสัญญา อีกเก้านัดที่เหลือไปเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าเขามีสิทธิ์ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของ เทียโกซิวานะครับก็จะไม่ได้รับการขยายสัญญาจะเป็นฟรีเอเจนต์ในวันที่สามสิบมิถุนายนนี้นะครับก็วันนี้นะครับกลายเป็นสโมสรอาร์เซนอลนะครับที่สนใจที่เซ็นสัญญาแบบฟรีๆนะครับกับเทียโกซิวาด้วยเช่นกันนะครับแต่ก็ยังมีวูฟแฮมตันสเปอร์นิวคาสเซิลเวสต์แฮมยูไนเต็ดรออยู่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโทมัสปาเต้นะครับวันนี้นะครับผมผมเจาะให้เนาะเพราะว่าเรื่องราวของโทมัสปาเต้ในวันนี้เนี่ยมีรายละเอียดเชิงลึกด้วยนะครับโทมัสปาเต้นะครับได้รับความสนใจจากมิเคลเตต้าจริงนะครับยืนยันว่าจริงก่อนสองพูดถึงเรื่องของค่าตัวการย้ายทีมนะครับ ตามรายงานจาก Corriere dello Sport นะครับว่าอาร์เซนอลนะครับเตรียมที่จะยื่นเงิน สี่สิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับโทมัสปาเต้ตามที่แอตมาดริดตั้งราคาไว้นี่นะครับสองช็อตแล้วนะครับ ช็อตที่สามเนี่ยปาเต้ไม่ใช่มีเรื่องแค่นั้นครับทีนี้นะครับเรื่องราวของโทมัสปาเต้เนี่ยมันมีเพิ่มตรงรายละเอียดที่ว่าเขาชวนโจเซฟอัตตามานะครับซึ่งเป็นกองกลางวัย ยี่สิบหก ปีของสโมสรฟาติคารากูรุสนะครับสวมเสื้อหมายเลขสี่เล่นตำแหน่งกองกลางสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรมาร่วมทีมด้วยนะครับทีนี้เนี่ยก็มีการชักชวนกันนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยอาร์เซนอลถ้าจะเซ็นแล้วต้องเซ็นตัวของโทมัสปาเต้ก่อนและถึงเซ็นเด็กคนนี้นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลกันต่อนะครับแต่เป็นเรื่องราวของนาบิลเฟอร์คีนะครับก็หลังจากที่แดเนียลเซบายอสครับก็ได้บอกอนาคตของตัวเองชัดเจนนะครับว่าจะกลับมาดริดนะครับแล้วก็จะไปผจญภัยกับเรอัลมาดริดต่อไปนะครับล่าสุดในวันนี้นะครับตามรายงานจาก The Daily Star นะครับว่าสโมสรอาร์เซนอลนะครับได้ถามราคาของนาบิลเฟอร์คีนะครับก็จริงๆนะครับนาบิลเฟอร์คีก็เป็นนักเตะที่เป็น playmaker เหมือนกันนะครับจะเอามาแทนที่ เซบายอสนั่นเองนะครับแต่ราคาของนาบิลเฟอร์คีอยู่ที่ ห้าสิบล้านปอนด์นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลกันนะครับ เรื่องราวของสัญญาฉบับใหม่ของไวนาดุมนะครับ จริงๆแล้วนะครับลาลาน่านี่เซ็นไปแล้วนะครับเมื่อคืนขยายสัญญาไปจนจบพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้แค่นั้นนะครับ ก็ล่าสุดนะครับเป็นคิวของไวนาดุมนะครับเป็นไม่ใช่การขยายสัญญานะไวนาดุมเนี่ยจะได้รับสัญญาฉบับใหม่จากสโมสรลิเวอร์พูลจริงนะครับ ก็ยืนยันเอาแค่นี้ก่อน ตามงานจากเดอะการ์เดียนนะครับ มีการเจรจาเรื่องข้อตกลงใหม่ไปแล้วนะครับไวนาดุมเองก็มีแนวโน้มว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฮาวิเอเลียตนะครับดาวรุ่งของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเรื่องราวของฮาวิเอเลียตในวันนี้นะครับกองกลางวัย สิบเจ็ด ปีคนนี้นะครับเตรียมที่จะได้รับสัญญาฉบับใหม่นะครับในการเล่นอาชีพด้วยนะ ในวัย สิบเจ็ด ปีก็ จะได้รับสัญญานะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็เดี๋ยวรอรายละเอียดเชิงลึกเปิดเผยมาแล้วกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเบนฟอสเตอร์กันนะครับผู้รักษาประตูของสโมสรวัตฟอร์ดนะครับก็ได้รับสัญญาฉบับใหม่ สอง ปีขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีนะครับโอ้โหเชลซีมาแต่ละวันนี่แม่ผมว่าข่าวเชลซีน่าน่าสนใจมากผมยังไม่ได้ทำให้แฟนเชลซีเลยนะผมจดไว้ด้วยแต่วันนี้จะเคลียร์ให้นะครับ ข่าวที่หนึ่งของเชลซีเนี่ยเป็นเรื่องราวของเทมมี่บราฮัมนะครับเทมมี่บราฮัมเนี่ยก็จะใช้เขาเรียกว่าไงอะค่าเหนื่อยของทิโมเวอร์เนอร์เนี่ยเป็นการต่อรองสัญญาฉบับใหม่นะครับผมเชื่อว่านะแลมพาร์ดไม่ง้อหรอกนะครับเหลือสัญญากับเชลซีสองปีอะถ้าจะเรียกค่าเหนื่อยระดับทิโมเวอร์เนอร์หรือระดับหลายแสนปอนด์ต่อสัปดาห์ ลืมไปได้เลยนะครับสำหรับดีลของแทมมี่อับราฮัมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของทิโมเวอร์เนอร์กับเชลซีนะครับมันยังไม่ได้มี official อย่างเป็นทางการแค่นั้นเองนะครับจริงๆแล้วผมจะพูดอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้จนกว่าจะ official นะครับก็ในสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับตามรายงานนะครับจาก สื่อต่างประเทศผมใช้คำว่าสื่อต่างประเทศดีกว่านะครับก็มีการพูดถึงนะครับว่า เงินที่เชลซีต้องใช้ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามจุดแปด ล้านปอนด์นะครับซึ่งมีการตกลงรายละเอียดไปเรียบร้อยนะครับเพียงแต่ตอนนี้เองเนี่ย ดีลของทีมเวอร์เนอร์นะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์เพราะว่าการที่เสร็จสมบูรณ์นั้นต้องมี official จากเป็นทางการจากสโมสรเชลซีก่อนซึ่งตอนนี้กำลังมีการตกลงนะครับเรื่องของ เงินต่อรองเงินอยู่มูลค่าของเขานะครับก็ โหตัวเลขขึ้นไปถึง แปดสิบจุดห้า ล้านปอนด์เนี่ยนี่แหละผมว่าแล้วนะทำไมครอปถึงไม่เซ็น ห้าสิบสามจุด แปด ล้านปอนด์เป็นค่าตัว อีกค่าเหนื่อยบวกอย่างอื่นเนี่ยอีกสามสิบล้านปอนด์รวมแล้ว แปดสิบจุดห้า ล้านปอนด์ชัดเจนตามนี้นะครับนี่แหละคือสิ่งที่มันยังไม่เรียบร้อยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องราวของสโมสรสเปอร์ละ เมื่อวานเมื่อคืนนี้ผมทำข่าวให้แฟนสเปอร์ไปเรียบร้อยละ สบายใจละนะครับ ก็ เรื่องราวของสโมสรสเปอร์ในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของราคาของปีแอร์ฮอยเบิร์กนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับโชเซ่มูรินโญ่เนี่ย ต้องการที่เซ็นสัญญากับปีแอร์ฮอยเบิร์กนะครับ ก็ตอนนี้เองเนี่ย ในตัวเลขต้องการจ่ายราคาครึ่งเดียว โอ้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ เอาง่ายๆนะปีแอร์ฮอยเบิร์กเนี่ยย้ายมาในราคา สิบสองจุดแปด ล้านปอนด์นะครับมูรินโญ่จะขอครึ่งนึง ผมเชื่อว่าเซาท์แฮมป์ตันน่าจะขายในราคาประมาณเกือบ ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ ถือว่าเป็นนักเตะสำคัญที่เพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ด้วยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดในเช้าวันนี้นะครับ ก็จัดการข่าวใหม่ก่อนนะครับ เรื่องราวสำคัญในวันนี้นะครับ ต้องจับตาดูสถานการณ์ของสโมสรเชลซีให้ดีนะครับ ดีลของทีมเวอร์เนอร์ รวมถึงการประกาศโทษของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งวันนี้ครบกำหนดนะ ผมเองเนี่ยแปลข่าวแมนซิตี้อ่ะ เบื้องหลังอ่ะรอไว้แล้ว วันนี้ผมต้องการอีกหนึ่งบทสรุปแค่นั้นเองจาก การประชุม สาม วันนะครับ วันนี้วันที่ สาม ครบแล้วนะครับ ทิศทางเป็นยังไง เดี๋ยวผมเจาะข่าวลึกให้นะครับ ฉะนั้นวันนี้ข่าวแมนซิตี้เป็นประเด็นสำคัญที่ต้องจับตาดูในวันนี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับ สดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับ สนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ